สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ วันนี้ผมอยากแบ่งปันเรื่องราวที่น่าประทับใจของการเปลี่ยนแปลงชีวิตในวัยเกษียณ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ยังดูกระฉับกระเฉง มีพลัง และมีความสุขกับชีวิต ในขณะที่บางคนกลับดูอ่อนล้า เหนื่อยง่าย และขาดความกระตือรือร้น คำตอบอาจไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด ผมขอยกตัวอย่างคุณลุงประสิทธิ์วัย หกสิบห้า ปีที่เพิ่งเกษียณจากงานราชการ แต่ก่อนท่านมีปัญหานอนไม่หลับ เบื่ออาหาร ไม่มีแรง จนแทบไม่อยากออกจากบ้าน ลูกๆพาไปหาหมอหลายที่ ทานยานอนหลับ วิตามินต่างๆ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านได้พบกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน คุณลุงทองดี อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ที่ยังคงแข็งแรง ว่ายน้ำทุกเช้า เล่นไลน์เก่ง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ คุณลุงประสิทธิ์ถึงกับอึ้ง และถามว่าทำอย่างไรถึงดูสดชื่นได้ขนาดนี้ เรื่องราวที่คุณลุงทองดีแบ่งปันกับเพื่อนเก่า กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะหลังจากนำไปปฏิบัติตาม ภายในเวลาเพียงสามเดือน คุณลุงประสิทธิ์ก็กลับมามีชีวิตชีวา นอนหลับสนิท ทานข้าวได้และมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในการดูแลผู้สูงอายุ ผมได้รวบรวม ห้า เคล็ดลับสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพดีในวัยเกษียณ ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง จากการศึกษาและติดตามผู้ป่วยสูงอายุมากมาย ผมพบว่าเคล็ดลับแรกและสำคัญที่สุดคือเรื่องการนอน การนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นรากฐานของสุขภาพที่ดีในทุกด้าน คุณลุงประสิทธิ์เองก็เริ่มจากจุดนี้ ท่านเล่าให้ผมฟังว่า หมอครับ ผมไม่เคยรู้เลยว่าการนอนสำคัญขนาดนี้ แต่ก่อนผมชอบดูทีวีดึกๆ เล่นโทรศัพท์บนเตียง พอนอนไม่หลับก็กังวล ยิ่งกังวลก็ยิ่งนอนไม่หลับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ในวัยสูงอายุร่างกายเราต้องการการนอนที่มีคุณภาพมากกว่าปริมาณ การนอนลึกช่วงแรกของคืนสำคัญมาก เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายหลั่งฮอร์โมน เพื่อซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ เคล็ดลับที่สองคือเรื่องโภชนาการ ผมมักบอกคนไข้เสมอว่า อาหารคือยา โดยเฉพาะในวัยนี้ที่ร่างกายต้องการสารอาหารที่จำเป็นมากขึ้น แต่กลับย่อยอาหารได้น้อยลง คุณป้าสมศรี อายุ หกสิบแปด ปี เป็นตัวอย่างที่ดี ท่านเคยมีปัญหาปวดข้อ อ่อนเพลีย จนวันหนึ่งลูกสาวซึ่งเป็นนักโภชนาการช่วยจัด เมนูอาหารให้ใหม่ เน้นโปรตีนคุณภาพดี ผักใบเขียว และผลไม้ตามฤดูกาล หมอคะ แค่ปรับอาหารการกินภายในสองเดือน อาการปวดข้อก็ดีขึ้น มีแรงมากขึ้น คุณป้าสมศรีเล่าด้วยรอยยิ้ม เคล็ดลับที่สามคือการออกกำลังกายที่เหมาะสม ไม่จำเป็นต้องหักโหมหรือทำอะไรยากๆ แค่เดินสม่ำเสมอวันละ สามสิบ นาที ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้ว ที่น่าสนใจคือ จากการศึกษาพบว่าการออกกำลังกายแบบเบาๆ แต่เป็นที่น่าสนใจว่า การออกกำลังกายแบบเบาๆ แต่สม่ำเสมอนั้นช่วยกระตุ้นการสร้างสารเคมีในสมองที่ช่วยให้เรารู้สึกมีความสุข ลดความเครียด และนอนหลับดีขึ้น คุณลุงสมบัติ วัย เจ็ดสิบห้า ปี เล่าให้ฟังว่า ตอนแรกผมคิดว่าแค่เดินเดินคงไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่พอทำจริงๆ สักสองสัปดาห์ รู้สึกได้เลยว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้น ข้อเข่าที่เคยฝืดๆ ก็คล่องแคล่วขึ้น เคล็ดลับที่สี่ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม งานวิจัยทางการแพทย์พบว่าผู้สูงอายุที่มีเครือข่ายสังคมที่แข็งแรง มีอัตราการเจ็บป่วยน้อยกว่า และมีอายุยืนยาวกว่า คุณป้าวันนาอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นตัวอย่างที่ดี หลังเกษียณท่านเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน ได้พบปะเพื่อนใหม่ ทำกิจกรรมร่วมกัน หมอคะ การได้พูดคุย หัวเราะ แชร์เรื่องราวกับเพื่อนๆ มันทำให้ชีวิตมีสีสันขึ้นเยอะเลย บางวันตื่นมาก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอเพื่อน คุณป้าเล่าด้วยแววตาเป็นประกาย เคล็ดลับสุดท้ายที่ผมอยากเน้นย้ำคือ การฝึกสมอง ความจริงที่น่าตกใจคือ สมองของเราสามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ได้ แม้ในวัยสูงอายุ แต่เราต้องกระตุ้นด้วยกิจกรรมที่ท้าทายความคิด ลองคิดดูว่าทำไมคุณครูเกษียณหลายท่านถึงยังคงความคมของความจำได้ดี นั่นเพราะพวกท่านยังคงอ่านหนังสือ สอนหนังสือและแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของแต่ละเคล็ดลับคอม แต่ละเคล็ดลับที่ผมเล่ามานี้ไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎี แต่มีงานวิจัยทางการแพทย์รองรับชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องการนอนหลับที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่สุด การนอนหลับที่ดีนั้นเริ่มต้นจากการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ผมแนะนำให้คุณลุงประสิทธิ์ เริ่มจากการงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะแสงสีฟ้าจากจอมือถือหรือแท็บเล็ตจะไปรบกวนการหลั่งเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้เรานอนหลับ นอกจากนี้การจัดห้องนอนให้มืด เย็นสบาย และเงียบก็สำคัญมาก คุณลุงเล่าว่าพอผมเริ่มปิดไฟหมด ใช้ผ้าม่านกันแสงและตั้งอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศา ผมรู้สึกหลับลึกขึ้นเยอะเลยครับหมอ เรื่องโภชนาการก็สำคัญไม่แพ้กัน ผมมักแนะนำให้ผู้สูงอายุแบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อเล็กๆ วันละ สี่ถึงห้า มื้อ แทนที่จะกินแค่สามมื้อใหญ่ เพราะจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น คุณป้าสมศรีเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกหนูก็กลัวว่าจะอ้วนนะคะหมอ ที่ต้องกินบ่อยๆ แต่พอทำตามที่หมอแนะนำกินอาหารที่มีประโยชน์ เน้นโปรตีนคุณภาพดี ผักผลไม้ตามฤดูกาล น้ำหนักไม่ได้เพิ่มเลย แถมยังรู้สึกมีพลังมากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องการออกกำลังกาย ความลับอยู่ที่การค่อยๆเริ่ม และค่อยๆเพิ่มความเข้มข้น คุณลุงสมบัติเริ่มจากเดินแค่ ห้า นาทีต่อครั้ง แต่ทำทุกวัน จนตอนนี้สามารถเดินได้ครั้งละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีโดยไม่เหน่ง เหตุผลที่ผมมักเน้นย้ำเรื่องการออกกำลังกายคือ มันไม่เพียงช่วยเรื่องร่างกาย แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตด้วย การเดินในสวนสาธารณะหรือในชุมชน ยังเป็นโอกาสดีในการพบปะผู้คน ซึ่งนำเราไปสู่เคล็ดลับสำคัญอีกข้อ นั่นคือการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม คุณป้าวนาเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกที่เกษียณใหม่ๆ รู้สึกเหงามาก คิดถึงเพื่อนร่วมงาน คิดถึงบรรยากาศ สการทำงาน แต่พอได้เข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนใหม่ ชีวิตก็มีสีสันขึ้นมาก หมอคะ บางวันเราแค่นั่งคุยกัน แชร์เรื่องลูกหลาน แชร์สูตรอาหาร หรือแม้แต่เล่นเกมทายปัญหาง่ายๆ มันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา มีเป้าหมายที่จะตื่นมาในแต่ละวัน คุณป้าเล่าด้วยรอยยิ้ม การฝึกสมองก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมาก ผมมักแนะนำให้ผู้สูงอายุหากิจกรรมที่ท้าทายความคิด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่ เล่นเกมฝึกสมอง หรือแม้แต่การทำงานฝีมือที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณครูสมจิตวัย เจ็ดสิบ ปี เล่าว่าหลังเกษียณท่านเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ ตอนแรกก็กลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ แต่พอได้ลองจริงๆ กลับสนุกมาก ได้ฝึกความจำ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ในห้องเรียนออนไลน์ และที่สำคัญคือรู้สึกภูมิใจที่ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกเคล็ดลับที่ผมแนะนำเนี้ยเชื่อมโยงกันหมด การนอนหลับที่ดีช่วยให้มีพลังออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยให้นอนหลับดีขึ้น การมีสังคมช่วยกระตุ้นสมอง และการรับประทานอาหารที่ดีส่งผลต่อทุกด้านของสุขภาพ คุณลุงประสิทธิ์ที่ผมเล่าถึงตอนต้น หลังจากปฏิบัติตามเคล็ดลับเหล่านี้ได้สามเดือน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นน่าทึ่งมาก ท่านเล่าว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุขได้ขนาดนี้ ตอนนี้ผมตื่นเช้ามาด้วยความสดชื่น ออกไปเดินที่สวนสาธารณะทุกวัน ได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ ที่มาออกกำลังกายเหมือนกัน ตอนบ่ายก็ไปสอนหลานทำการบ้าน ช่วงเย็นทำสวนเล็กๆที่บ้าน วันหนึ่งหนึ่งมีกิจกรรมให้ทำตลอด ไม่มีเวลาเหงาเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ คุณลุงบอกว่าผมรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น มีเป้าหมายในแต่ละวัน และที่สำคัญคือมีความหวัง ไม่ใช่แค่นั่งรอให้เวลาผ่านไปเฉยๆเหมือนแต่ก่อน คุณป้าสมศรีก็เช่นกัน หลังจากปรับเรื่องอาหารการกินและเริ่มออกกำลังกายสม่ำเสมอ ท่านไม่เพียงแต่สุขภาพดีขึ้น แต่ยังกลายเป็นแอรงบันดาลใจให้เพื่อนๆในวัยเดียวกันด้วย ตอนนี้ท่านเริ่มสอนทำอาหารสุขภาพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน สิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำคือ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ ร่างกายของเรามีความสามารถในการฟื้นฟูที่น่าทึ่งแม้ในวัยสูงอายุ แต่กุญแจสำคัญคือต้องค่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอ ข้อควรระวังที่สำคัญคือ ควรปรึกษา ข้อควรระวังที่สำคัญคือก่อนเริ่มโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ๆ ควรปรึกษาแพทย์ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือเบาหวาน การเปลี่ยนแปลงเรื่องอาหารก็เช่นกัน ควรค่อยๆ ปรับและสังเกตการตอบสนองของร่างกาย บางท่านอาจต้องระวังเรื่องโซเดียมเป็นพิเศษ บางท่านอาจต้องจำกัดน้ำตาล การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจะช่วยให้การปรับเปลี่ยนปลอดภัย และได้ผลดียิ่งขึ้น คุณป้าวนาเล่าประสบการณ์ที่น่าสนใจว่า ตอนแรกที่เริ่มออกกำลังกาย ท่านรู้สึกเหนื่อยง่ายมาก แต่แทนที่จะท้อ ท่านเลือกที่จะปรึกษาแพทย์ ซึ่งพบว่าท่านมีภาวะโลหิตจางเล็กน้อย หลังจากได้รับการรักษาและปรับอาหาร ท่านก็ออกกำลังกายได้ดีขึ้นมาก เรื่องการฝึกสมองก็เช่นกัน ไม่ควรหักโหมจนเครียด ควรเลือกกิจกรรมที่สนุกและท้าทายพอเหมาะ คุณครูสมจิตบอกว่าการเรียนภาษาใหม่ในตอนแรกทำให้ท่านเครียดมาก แต่พอปรับวิธีเรียนให้ช้าลง และเน้นการสนทนาง่ายๆ ก็สนุกขึ้นมาก ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าทุกคนมีจังหวะการพัฒนาที่ต่างกัน บางคนอาจเห็นผลเร็ว บางคนอาจต้องใช้เวลามากกว่า แต่ถ้าทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ดีจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน คุณลุงประสิทธิ์ยังเล่าเพิ่มเติมว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีเป้าหมายในชีวิต ท่านตั้งเป้าว่าจะแข็งแรงพอที่จะพาหลานไปเที่ยวสวนสัตว์ ได้ในอีกหกเดือนข้างหน้า เป้าหมายเป้าหมายนี้ทำให้ท่านมีแรงจูงใจที่จะดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดท่านก็ทำได้สำเร็จ การมีเป้าหมายเล็กๆ ที่ท้าทายแต่ทำได้จริงนี้ เป็นกลยุทธ์ที่ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยทุกคน เพราะมันช่วยสร้างแรงจูงใจและความรู้สึกประสบความสำเร็จ ซึ่งส่งผลดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจ คุณป้าสมศรีก็มีเป้าหมายของตัวเอง ท่านอยากสอนทำอาหารสุขภาพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน ซึ่งนอกจากจะทำให้ท่านต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ยังทำให้ท่านได้พบปะผู้คน และรู้สึกมีคุณค่าที่ได้แบ่งปันความรู้ให้ผู้อื่น สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราเริ่มดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง มันจะส่งผลดีแบบลูกโซ่ การนอนหลับที่ดีขึ้นทำให้มีพลังออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้อยากอาหารดีขึ้น การกินอาหารที่ดีทำให้สมองปลอดโปร่ง และการมีสังคมที่ดีทำให้มีความสุข และอยากดูแลตัวเองมากขึ้น คุณครูสมจิตเล่าว่า หลังจากเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่น ท่านรู้สึกว่าต้องนอนให้เพียงพอเพื่อจะจำคำศัพท์ได้ดี ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้สมองทำงานได้ดี และการได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้นทำให้มีความสุข และกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้คือ ไม่มีใครแก่เกินที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่มีใครที่สายเกินไปที่จะดูแลสุขภาพ ทุกย่างก้าวเล็กๆ ที่เราทำวันนี้ จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราในวันข้างหน้า ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของแต่ละเค ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียด และเทคนิคเฉพาะของแต่ละเคล็ดลับ ผมขอให้คุณคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ไหนในโลกสำหรับเรื่องการนอน ผมมีเทคนิคพิเศษที่ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น นั่นคือการทำพิธีก่อนนอน หรือ bedtime ritual ที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับการพักผ่อน เช่น การดื่มนมอุ่นๆ การอ่านหนังสือเบาๆ หรือการทำสมาธิสั้นๆ สิบ นาที คุณลุงประสิทธิ์เล่าว่า พอเริ่มทำตามที่หมอแนะนำ งดใช้มือถือก่อนนอน แล้วหันมาฟังเพลงคลาสสิกเบาๆแทน อาการนอนไม่หลับก็ดีขึ้นมาก เรื่องอาหารการกินนอกจากการเลือกอาหารที่มีประโยชน์แล้ว วิธีการกินก็สำคัญ ผมแนะนำให้เคี้ยวอาหารให้ละเอียด กินช้าๆ และหยุดกินเมื่อรู้สึกอิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์คุณป้าสมศรีบอกว่าเมื่อก่อนกินเร็วมาก แต่พอหัดเคี้ยวให้ละเอียดขึ้น รู้สึกว่าย่อยอาหารได้ดีขึ้น ไม่มีอาการท้องอืด และยังรู้สึกอิ่มนานขึ้นด้วยสำหรับการออกกำลังกาย ผมมักแนะนำให้เริ่มจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน โดยเฉพาะตอนเช้าหลังตื่นนอน การยืดเหยียดช่วยให้กล้ามเนื้อและข้อต่อยืดหยุ่น ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ คุณลุงสมบัติเล่าว่า ก่อนออกไปเดิน ผมจะยืดเหยียดประมาณ สิบ นาทีทำให้รู้สึกว่าเดินได้คล่องแคล่วขึ้น ไม่มีอาการปวดเมื่อยเหมือนแต่ก่อน การมีสังคมที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มใหญ่ แค่มีเพื่อนสนิท สองถึงสาม คนที่พูดคุยกันได้ทุกเรื่องก็ชอ